กราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นครับผมนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ แล้วต้องบอกว่ารถครอบครัวช่วงนี้มันฮอตจริงครับ มิวเซเว่นคันที่ผ่านมาผมลงไปครับ 2-3 วันเท่านั้นเองนะครับ ผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่าที่ลบไปเนี่ยเพราะว่ามันมีการจัดไฟแนนซ์ครับผมเลยต้องขออนุญาตลบก่อนเพราะว่าทางเจ้าของรถเขาแจ้งมานะครับผมก็เลยต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาชมอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหคันนี้ผมบอกให้เลยว่าราคาน่าจับต้องมากเลยนะครับ ผมจะรายงานตรงๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับกับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับคันนี้ปี 2006 นะครับรถนี่เป็นสีเทานะครับ สีเทาควันบุหรี่ตัดบลอนด์นะครับ เป็น two-tone นะ ปี 2006 เครื่อง 3.0 i-TEC เรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะมี rack หลังคาด้านบนให้นะครับผมฮะรถทรงดีมากเลย รถ body เดิมนะครับ มีสะโพกด้านขวาหลังนะครับ รายงานตรงๆนะ บอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวพามาดูก่อน 3.0 i-TEC นะครับผมชัดเจนนะ โอเค นี่นะครับ สีเงาทั้งหมดนะครับ มีตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่เจ้าของเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ ผมบอกให้เลย มีการเคลียร์สีมาเนาะต้องพูดแบบนี้มีการเคลียร์สีมานะครับ แต่ชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีแน่นอนจมน้ำไม่มีแน่นอนครับ ยางได้เป็นของยี่ห้อฮันคุกนะครับผมฮะดอกแน่นๆเลยแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆคันก่อน เห็นไหมครับมันผมรายงานตรงๆนะครับ สีมันจะมีตรงนี้นะครับ ที่เก็บมาโอเค ที่มันดูแบบขัดตานิดนึงครับ นอกนั้นเรียบร้อยดีนะครับ เซ็นเซอร์กันชนหลังนะครับผมเซ็นเซอร์กันชนหลัง4จุดนะครับ พร้อมไฟวัดระยะด้านหน้าตรงคนขับนะครับผมฮะโอ้โหเห็นไหมครับ ด้านบนติดไม้เลยมิวเซเว่นสวยๆแบบนี้พร้อมสติกเกอร์มาแบบนี้เลยนะฮะมาแบบจากเจ้าของเก่าแบบนี้เลย ผมรายงานตามตรงเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับผมฮะพร้อมเดินทางไกลเลยนะ เมื่อกี้ผมนั่งมาแล้วครับ ก็เลยแบบมาทำคลิปให้ชมกันทีเดียวกันไปเลย ผมพาดูรอบๆนะครับ สวยเลยนะครับ ผมเห็นไหมครับ สีมันเป็นเทาควันบุหรี่สวยๆนะอาจจะมีเสียงเพลงให้ฟังนิดนึงนะครับ
ស្រឡាញ់ តែនាង ស្រឡាញ់ តែនាង ក្បែរសុបិន។
วันนี้มาทำคลิปตรงนี้ จังหวะพอดีมันมีเสน่ห์มากนะ คนที่หารถครอบครัวใช้ตัวนี้ ต้องจัดอีกแล้วครับ ราคา 188,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับมิวเซเว่นคันนี้แอร์เย็นนะครับผมพาดูรอบๆคันไปแล้วนะครับ รายงานตรงตำหนิให้ดูแล้วนะครับว่ามีแค่ตรงไหนนะครับ ภาษีปี 68 เดือนสิงหาคมนะครับ ใช้กันไปอีกยาวๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายใน ด้านหน้าตรงเป็นยังไงครับชัดเจนนะครับผมเห็นอินเตอร์คูลเลอร์ชัดนะครับ1456ก็ทะเบียนก็สวยนะ จะว่าไปแล้ว ไฟเลี้ยวที่กระจกครบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกิโลไมล์นะครับ รถแล่นไปแล้วกี่กิโลนะครับภายในนะครับได้มาแบบนี้เลย ผมเดิมนะขอรายงานก่อนผมเนี่ยจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมจะเก็บให้หมดเช่นอย่างเงี้ยดูดิ ผมเดิมเนี่ยผมบอกให้เลยว่า ถ้าคนไม่ค่อยได้รักษารถเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมตรงเนี้ย จะสกปรกมากและจะเละมากบางคันไม่อยู่ เหมือนลายไม้ครับดูสะอาดตาไฟฟ้าทั้งคันนะครับปรับคงปรับข้างไฟฟ้าหมด ระบบเบรก ABS แล้วก็ถุงลมนิรภัยครบนะครับ ปรับระดับนะครับไฟหน้า3ระดับในตัวรถนะครับ นี่ไงครับตรงนี้ครับคือวัดระยะเซ็นเซอร์เวลาคุณจะชนนะครับมันจะมีไฟแจ้งเตือนเลยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนปุ๊บ ร้องเลยนะครับว่าวิ่งกี่กิโล 276,000 นะครับสมน้ำสมเนื้อจริงๆเลยกับสภาพรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับจอจะเป็นนะครับ CD MP3 นะครับแล้วก็ USB ได้เห็นไหมครับ เกียร์อัตโนมัตินะผมให้ดูครับลายไม้ มาแบบนี้เลย ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเทาๆแบบนี้เขาเรียกว่าสีเบจหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเล่มทะเบียนมีให้ดูนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะน่าจับต้องอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวพาดูเครื่องอีกทีดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผู้โดยสารกลางนะครับเห็นไหมครับผมยังจะเน้นให้อยู่เลยว่าพรมนะครับยังอยู่นะครับพรมครับมิวเซเว่นเนี่ยยังอยู่บางคันนี่เปลี่ยนพรมใหม่ไปแล้ว รักษาดูแลรักษามาดีนะครับเจ้าของเก่า ส่วนภายในนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์แบบราวแบบนี้มาให้นะครับตามช่องแบบนี้เลยเย็นทั่วถึงแน่นอนมีเท่าไหร่ขายหมดรถครอบครัวผมก็ต้องยอมรับว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับดูเบาะด้านกลางนะครับก็สะอาดนะครับไม่มีช้ำนะครับผมฮะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ สไลด์ทันทีเห็นไหมครับ พอพับปุ๊บมันจะสไลด์มาให้เลยนี่ครับ เหมือนเดิมครับผมด้านหลังอยู่ครบเบาะนั่งหลัง ใสๆแบบนี้เลยดีกว่าเบาะด้านหลังนะครับผมอะสำหรับ เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่นะครับ ไปเที่ยวก่อนเลยดีไหมเห็นสภาพรถแล้วน่าเดินทางไกลจริงๆความราวจับข้างนะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาให้นะครับมีไฟเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเลยอ่ะผมก็ดาวไลท์ดีกว่าสวยดีครับใช้ได้เลย เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู เป็นแบบไหน สตาร์ททีเดียวติดเลยเปล่าเดี๋ยวจะได้รู้กัน โอ้โห นิ่มมากขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ ผมเรียนเลยก่อนนะครับว่าคันนี้เครื่องดีเครื่องดีเลยนะครับ เครื่องดีเครื่องเงียบ เจ้าของเก่าดูแลดีครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องอีกที พูดได้เต็มปากนะครับว่าห้องเครื่องสวยมากนะครับผมขอพูดได้เต็มปากเลยห้องเครื่องสวยมากแล้วเครื่องเดินเงียบมากนะครับ รายงานตรงๆไปเลย ดูคานหน้าครับ เคยมีคนบอกผมมาว่าควรจะบอกด้วยนะว่ารถโดนหนักไม่โดนหนักผมรายงานเต็มปากเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมนะครับเดิมเลย เพจเดิมนะครับผม แบตอาจจะดูสีสันนิดหน่อยนะครับ ระบบเบรก ABS ชัดเจนนะครับผมฮะ น็อตเดิมนะผมรายงานแบบนี้สำหรับเพื่อนๆคนที่ติดตามผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลย นะครับ เครื่องเดินนิ่มจริงๆครับคันนี้นิ่มมากผมจะบอกว่านิ่มมาก มันไม่กาวเลยอ่ะเสียงแบบมันเดินแบบเพราะเอางี้ดีกว่าครับ แบบที่บอกนะครับน้ำมันเกียร์เปลี่ยนเรียบร้อยเลยนะครับน้ำมันเครื่องต้องตามระยะนะครับเพราะเขาเพิ่งถ่ายมาไม่นานนี้เอง ช่วยรบกวนเปิดไฟหน้าหน่อยครับติดไหมเดี๋ยวผมเช็คระบบให้ไปเลยดีกว่าติดไม่ติดนะครับแต่ผมบอกให้เลยว่าเครื่องดีมากช่วงล่างดี กำลังจะเปิดให้นะครับ เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดเรียบร้อยนะครับไฟหน้าปึ๊บเห็นไหมครับจะเป็นแบบสีแบบนี่ครับ ติดหมดนะครับโอเคสูงต่ำโอเคครับ ติดครับ โอเค เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันอีกทีหนึ่ง อีกทีครับกับ Isuzu Mu 7 ปี 2006 คันนี้นะครับผม ครับผมฮะ ผมจะบอกว่านะครับใครที่หาอยู่รีบจัดเลยนะครับราคาเพียง 188,000 บาทนะครับภาษีปี 68 เดือนสิงหาคมนะครับใช้ไปอีกยาวๆเลยนะครับผมฮะต่อให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกติดนะครับเต็มระบบนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกครบนะครับผมไฟฟ้าทั้งคันนะครับ พร้อมนี่เลยครับแหลกหลังคานะครับท่านไปเที่ยวกันหลายคนสัมภาระเยอะไว้บนนี้นะครับผมฮะ ขับดีช่วงล่างดีนะครับ ติอยู่ตรงสีตรงนั้นนะครับผมสภาพสีผมตีไว้ 70% นะครับ ครับผมให้เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนิดนึง ไม่ได้ดูด้านหลังกันเลยกล้องส่องหลังเห็นชัดเจนนะครับผมมีนะฮะ ฟืบ ฟ้าบโอ้โหมองเข้าไปสวยเลยพับเบาะให้ดูหน่อยครับ ดูเห็นไหมครับจะมีไฟให้เรียบร้อย นี่ครับวางสัมภาระ2 step เห็นไหมครับ2 step เลยนะครับคุณสามารถพับไปก่อนได้นะครับพอพับเสร็จปุ๊บนี่พื้นที่มันต้องการใช้อีกหน่อยนึง คุณดันขึ้นไปได้เลยนะครับผมฮะ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่จะรู้ว่า รถยอดนิยมจริงตอนนี้ผมบอกว่าการตอบรับดีมาก คลิปนี้ผมตั้งใจรายงานให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเอาลงให้หน่อยครับ ใครที่หาอยู่อ่ะรถมันขายดีมันไม่ค่อยมีเข้ามา กระแสแรงมากครับตัวนี้ดึงขึ้นมาเลยปุ๊บโอเคครับอีกทีนะครับผม กับ Isuzu Mu 7 ปี 2006 คันนี้นะครับ พร้อมเดินทางทั่วไทยนะครับน้ำมันเกียร์ถ่ายแล้วน้ำมันเครื่องตามระบบนะครับเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับ บอกไว้เลย CD MP3 ABS Airbag นะครับผมฮะพร้อมกล้องหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะก่อนจะปิดคลิปผมพารอบๆดูอีกทีนะครับพาชมอีกทีอีกรอบนึงแล้วกันอ่ะมีสติกเกอร์มาให้แบบนี้นะครับ เสียงเครื่องมันเดินนิ่มมากนะอ่ะตอนเนี้ย ไม่มีเสียงรบกวนแล้วครับเงียบๆเลย เนี่ยครับได้ยินเสียงไหมครับ เข้าไปใกล้ๆอีกทีครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับ กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับห้องเครื่องเดิมสนิทนะครับเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เครื่องเงียบๆแบบนี้เลยนะครับ 3.0 i-TEC Turbo นะครับผมอ่ะ นะครับเห็นกันชัดเจนคลิปนี้รายงานให้ยาวเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Isuzu Mu 7 คันนี้ปี 2006 ราคาอยู่ที่
សូមជើងណាំទៅ។
188,000 บาทโทร 0957401229 นะครับ ID Line UTBP นะครับใครที่หาอยู่นะครับต้องการรถครอบครัวใช้ตอนนี้กระแสดีนะครับ ย้ำนะครับโทรอีกที 0957401229 ID Line UTBP รายงานตรงๆแบบนี้คิดว่าคงจะถูกใจนะครับขอจบการรายงาน รถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ